ก็บริษัท ini3 Games นะคะเป็นเกม Publisher นะคะหรือว่าผู้ให้บริการเกมเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่ช่วงปี 2002 แล้วให้บริการเนี่ยทั้งหมดเนี่ย 45 Title แล้วนะคะตั้งเป้าหมายไว้นะคะว่าเราจะเป็น
อา
one stop service สำหรับเกม Developer คนที่ทำงานที่เนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าความสนุกของเกมเนี่ยอยู่ที่ไหน ทุกๆคนเนี่ยก็จะเป็น Gamer Expert
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ BizExpert by Studio 7 เราเชี่ยวชาญธุรกิจคุณครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นเคย จี๊บกิติทัศน์พิบูราอุดมทำหน้าที่ดำเนินรายการครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าในปี 2023 นี้ การเล่นเกมออนไลน์ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นในวัยเด็ก วัยรุ่น รวมถึงวัยทำงานนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแขกรับเชิญพิเศษของเราวันนี้ครับ เป็นตำแหน่ง CEO จากบริษัท ini3 Game ซึ่งเปิดให้บริการทางด้านเกมออนไลน์มาอย่างยาวนานครับ ไม่ว่าจะเป็นปังย่า Audition Mobile หรือเกมใหม่ที่เพิ่งเปิดล่าสุดอย่าง Sword of Legend M ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่าการบริหารธุรกิจทางด้านเกมออนไลน์ ให้ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าในปัจจุบันนั้นเป็นอย่างไร ทุกท่านพร้อมแล้วตามผมไปได้เลยครับ และในตอนนี้นะครับแขกรับเชิญพิเศษของเราอยู่กับเราเรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับคุณเจี๊ยบครับก่อนอื่นเนี่ยจะขอให้คุณเจี๊ยบนะครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อเจี๊ยบภัทธิราพิธนาคุณนะคะปัจจุบันเป็น CEO บริษัท ini3 Game ค่ะ
ต้องบอกเลยนะครับใครเห็นโลโก้ของ ini3 Game เนี่ยต้องคุ้นเคยกันอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นขอให้คุณเจี๊ยบช่วยแนะนำหน่อยครับว่า ini3 Game เนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างครับ
ก็บริษัท ini3 Game นะคะ เป็นเกม Publisher นะคะ หรือว่าผู้ให้บริการเกมเนี่ย
ครับ
เราเริ่มทำธุรกิจมาตั้งแต่ปี 2004 นะคะ
อ่า
ปัจจุบันเนี่ยก็ประมาณ 18 ปีย่างเข้าปีที่
โอ้โห
19 แล้วค่ะ
ยาวนานมากครับงั้นผมขอถามเพิ่มเติมได้ไหมครับว่าเกม Publisher เนี่ยคืออะไรครับ
เกม Publisher เนี่ยจริงๆแล้วก็คือเราเป็นผู้นำเข้าเกมนะคะในเบื้องต้นเนี่ยในแรกๆเลยที่เราให้บริการเนี่ยเราก็จาก
ครับ
sourcing content นะคะจากหลายๆประเทศก็จะมี
อ่า
หลักๆเลยแรกๆเลยถ้าทุกคนคอเกมเมอร์ที่จะนึกถึงเลยก็คือต้องเป็นประเทศเกาหลี
อ่า
นะคะแล้วก็รองมาก็จะเป็นไต้หวันเป็นจีนนะคะหรือว่าบางครั้งเนี่ยเรายังเคยให้บริการเกมที่ผลิตจากเยอรมันนะคะก็มี
อืม
ก็เราก็จะทำการ sourcing เกมที่เราคิดว่าเป็นที่ถูกต้องพอใจ Happy กับชาวไทยนะคะ เป็นเกมที่เกมเมอร์หลายๆคนเนี่ยเฝ้ารอ แล้วเราก็นำเข้ามาทำการแปลภาษานะคะ แล้วก็จัดแคมเปญการตลาดส่งเสริมการขายให้กับผู้เล่นเกมชาวไทยค่ะ
ผมขอให้คุณเจี๊ยบนะครับช่วยแนะนำตัว Product ของ ini3 นิดนึงครับว่ามี Product ไหนที่เป็นตัว Spotlight บ้างครับ
จริงๆก็เราก็มีหลายๆตัวนะคะเพราะว่าตั้งแต่เปิด
ครับ
บริษัทมาเนี่ยจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราให้บริการเนี่ยทั้งหมดเนี่ย 45 title แล้วนะคะ
อ่า
ปัจจุบันเนี่ยเกมที่ได้รับความนิยมนะคะก็จะมี Audition Mobile นะคะเป็นเกมเต้นที่สามารถเล่นบนมือถือได้ทุกที่เลย
ครับ อ่า
นะคะ แล้วก็ มีเกม Princess Connect นะคะซึ่งเอาใจสายอนิเมะนะคะ
ครับ อ่า ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยเรายังเป็นผู้ดูแลนะคะแฟรนไชส์ก็คือลิขสิทธิ์ของทาง Activision Blizzard นะคะ
ครับผม
ก็จะมีตั้งแต่ Call of Duty
อ่า
นะคะ Diablo Overwatch Hearthstone เหล่านี้ก็อยู่ภายใต้การดูแลของ
เกมดัง
ini3 ค่ะ
ช่วงยุคเปลี่ยนถ่ายครับคือต้องบอกว่าเกมออนไลน์แต่ก่อนเนี่ยเราเล่นผ่าน PC นะครับแล้วก็จะมียุคเปลี่ยนถ่ายที่มาเล่นผ่าน Mobile Device ตรงเนี้ยครับพี่เจี๊ยบเนี่ยเอาจุดเด่นตรงนั้นมาช่วยพัฒนาองค์กรของ ini3 ยังไงบ้างครับ
จริงๆต้องถามถูกคนมากว่าพี่อยู่มานานมาก
<laughs>
<laughs> ตั้งแต่ development ของเกมPC นะคะ
ใช่
แล้วก็จริงๆในอุตสาหกรรมเกมเนี่ยคือเราเริ่มตั้งแต่ประมาณสักปีช่วงปี 2002 2002ใช่
อืม
ก็เป็นช่วงเวลาที่เกม PC เนี่ยได้รับความนิยมนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่า Core Gamer จำได้หรือเปล่าว่าปี 2008 เนี่ยก็จะเป็นปีที่เราเริ่มให้บริการเกมบน browser based game ก็คือเราไม่ต้องดาวน์โหลดไฟล์เข้ามาอยู่ในเครื่องนะคะ
อา
สามารถที่จะคลิกตัวเบราว์เซอร์แล้วก็เล่นได้เลยเนาะแล้วก็ปี 2014 เนี่ยก็เป็นการเข้ามาถึงของ mobile game นะคะ
ครับ
การเข้ามาของ mobile game เนี่ยมันทำให้ตลาดเกมเนี่ย
อืม
เปิดกว้างมากขึ้นนะคะ
ครับ
ผู้ใหญ่ที่ไม่เคยเข้าถึงเกมเลย ไม่เคยเข้าใจเลยว่าเด็กๆเล่นเกมอะไรกันอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะเล่นเกมได้ทุกที่เลย เนื่องจากว่าตอนนี้มือถือเนี่ยสร้างความสะดวกสบายให้เรามากๆนะคะ ก็เรียกได้ว่าทำให้โลกแห่งเกมเนี่ยเป็นที่รู้จักมากขึ้น
เห็นนะครับว่าทาง ini3 เนี่ยเปิดบริษัทมานานขนาดนี้นะครับแล้วก็มี Key Partner ร่วมกับบริษัทใหญ่ๆทั่วโลกด้วยนะครับผมขอถามหนะครับว่า Core Value ของบริษัท ini3 เนี่ยคืออะไรครับ
ก็บริษัท ini3 Game นะคะ จริงๆแล้ว Core Value ของเราก็อยู่ที่เกมเนี่ยแหละนะคนที่ทำงานที่เนี่ย เวลาที่เรารับสมัครงานเข้ามาเนี่ยหนึ่งก็คือต้องเป็นคนที่ชอบเล่นเกมนะคะ
อืม
เพราะว่ามีความจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าความสนุกของเกมเนี่ยอยู่ที่ไหนนะคะ ทุกๆคนเนี่ยก็จะเป็น gamer expert ว่างั้นเถอะนะคะ
อ่า
มี expertise ในส่วนนั้น แล้วก็จริงๆ บริษัทของเราเนี่ยไม่ได้เป็นบริษัทที่ใหญ่นะคะ ก็คือ compact size อะนะเป็นหนึ่งใน SME ของบ้านเราเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาที่เราทำงานเนี่ยเราจำเป็นอย่างมากนะคะที่จะต้องบริหารจัดการ
อ่า
resource นะคะ แต่ว่า แม้ว่าเราเป็นบริษัทที่เล็กเนี่ยแต่ผลงานของเราเนี่ยไม่เล็กเลยนะคะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยจริงๆแล้วสิ่งที่เราพยายาม keep ใน ini3 เลยเนี่ยก็คือความกระตือรือร้นในการทำงาน
อืม
นะคะเพราะว่าเกมเนี่ยมันเป็น Product ที่ คือ disrupt ตลอดเวลานะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ใหม่เดี๋ยวมีฟังก์ชันใหม่นะคะเดี๋ยวมีวิธีการทำการตลาดใหม่ๆก็เรียกได้ว่าทุกๆคนที่อยู่ที่
อืม
ini3 Game เนี่ยก็ต้องเป็นคนที่ active นะคะอันนี้ก็เป็น core value ของเราที่เราสั่งสมประสบการณ์เนี่ยมาอย่างยาวนานค่ะ
สำหรับคำถามสุดท้ายครับ next step ของบริษัท ini3 ที่พี่เจี๊ยบมองภาพไว้เนี่ยคืออะไรครับ
ค่ะก็ ini3 นะคะตั้งเป้าหมายไว้นะคะว่าเราจะเป็น one stop service นะคะสำหรับเกม developer นะคะที่เราจะได้นำ product ของเกม developer นะคะไม่ว่าจากประเทศใดก็ตามเนี่ยเข้ามาให้บริการนะคะทั้งในประเทศไทยแล้วก็ใน Southeast Asia ค่ะแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราทำแพลตฟอร์มที่เป็น PC นะคะแล้วก็ เกมมือถือนะคะตอนนี้เราก็ต้องการ expand สู่คอนโซลด้วยเหมือนกันค่ะ
โอ้โหสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่เจี๊ยบมากเลยนะครับที่ร่วมพูดคุยพร้อมกับแชร์ประสบการณ์ทางด้านบริหารทางด้านเกมออนไลน์ให้กับเราในช่วงต่อไปนะครับเรามีการ demo นะครับสำหรับทีมงานฝั่งของ ini3 นะครับในเรื่องของการนำ iPad มาใช้ส่วนของ Production จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามได้เลยครับ เอาละครับว่าวันนี้นะครับเรามาอยู่กับทีมงาน Production ของบริษัท ini3 นะครับสวัสดีทั้งสองท่านเลยนะคร
ครับ สวัสดีครับ
ับก่อนอื่นเดี๋ยวขอให้ทีมงานทาง Production เนี่ยแนะนำตัวเองนิดนึงครับว่าชื่ออะไรและตำแหน่งอะไรครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์กวินพันธ์นะครับ เป็น Creative Producer ที่ ini3 Games ครับ
สวัสดีครับ โอสืบพงศ์นะครับ เป็น Senior Activation ของบริษัท ini3 Games ครับผม
โอเคครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวขอพูดคุยกับทางคุณแบงก์ก่อนนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการไฟล์ครับคือต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยกังวลมากเลยว่าเอ๊ะเราใช้ไฟล์ที่อยู่ใน iPad เอ๊ะเราจะเอาไฟล์เนี่ยไปใส่ใน Windows เนี่ยหรือ PC ทำอย่างไรนะครับรบกวนคุณแบงค์ช่วยแนะนำนิดนึงได้ไหมครับว่าทำวิธีไหนได้บ้างครับ
ครับก็จริงๆแล้วคนที่ใช้ Product ของ iPad เขาจะรู้กันว่ามันแค่ภาพลักษณ์เฉยๆว่าใช้ยาก แต่ว่าถ้าได้ลองจะเป็น iPhone iPad อย่างเงี้ยครับผมเขาจะมีแอป แล้วก็มีตัวฟังก์ชันที่มันจะช่วย support เรื่อง management ที่มันแบบง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ต้องกลัวนะครับยิ่งโดยเฉพาะตัวผมเองเนี่ยอยู่ในสาย production นะครับผมต้องแบบว่าจัดการกับไฟล์จำนวนมากแบบนี้ก็ตอนใช้แรกก็กลัวแหละ แต่ว่าพอผ่านการอัปเดตต่างๆ แล้วแต่มันทำให้รู้สึกว่าเออเฮ้ยมันก็ไม่ต่างจากแล็ปท็อปหรือว่าไม่ต่างจาก PC เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็วันนี้ที่ผมจะมาโชว์ให้ทุกคนได้ดูเนี่ยก็เป็นตัวแอปที่มันมากับ default ของเครื่องเลย นะครับก็สามารถลองใช้ได้ทุกคนเลยไม่ต้องแบบไปโหลดเพิ่มเติมอะไรนะครับมันจะชื่อ App Files นะครับตัวนี้ถ้าซื้อ product ของ iPad มามันจะมีให้เลยนะครับผมก็สามารถเข้าไปในนั้นได้ ซึ่งตัว App Files เนี่ยครับผมก็ที่ผมจะใช้บ่อยก็คือการ Copy การ move ไฟล์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยววันนี้ผมมาแนะนำ2ทางหลักที่ผมใช้นะครับที่ใช้บ่อยเลยนะครับในการส่งต่อไฟล์ต่างๆนะครับอย่างตัวแรกอันนี้เป็นตัว Hub นะครับผมก็สามารถซื้อได้ที่ Studio 7 นะครับผมมีหลายแบบเลยเล็กใหญ่หลายรูหลายไซส์แบบนี้ วิธีการใช้งานของมันก็ง่ายนิดเดียวครับผมอย่างตัวเนี้ยที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็จะเป็นหัวตัว Type C นะครับผมคู่กับตัว iPad Pro เนี่ยเราก็ ทำการเสียบไฟล์เข้าไปได้เลย แล้วตัวแอปไฟล์ที่เมื่อสักครู่ผมเปิดไว้ครับผมมันก็จะ register ขึ้นมาว่าเอ้ยมีอุปกรณ์เสริมนะ คุณเสียบ SD card เพิ่มเข้ามานะ คุณเสียบ external เพิ่มเข้ามานะครับมันก็จะขึ้น list ไฟล์ต่างๆ ที่เรามีอยู่ในตัวบรรจุตัวข้อมูลนั้นนะครับผมแล้วหลังจากนั้นอ่ะก็เป็นการง่ายแล้วเราสามารถ select ไฟล์ส่งต่อสามารถ move สามารถ duplicate copy อะไรอย่างนี้ได้ ก็คือฟังก์ชันต่างๆ มันจะเหมือนเราใช้แล็ปท็อปเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าสมมติใครใช้ตัว hub ที่มันเป็นหลายช่องแบบผมอย่างเงี้ยก็สามารถเอา external มาเสียบกับ SD card ย้ายไฟล์จาก SD card ไป external ก็ได้แล้วเราเอาไปให้ editor เออพี่ครับเนี่ยผมย้ายวิดีโอให้เสร็จแล้วอย่างเงี้ยสะดวกเลยไม่ต้องมาแบบยื่น SD card ให้หายให้อะไรอย่างเงี้ยครับผมอันนี้ก็เป็นตัวแรกที่ผมใช้บ่อยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวผ่าน hub แล้วอีกอันนึงที่ผมใช้บ่อยนะครับก็คือตัว AirDrop ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันที่เราสามารถส่งไฟล์ให้กับตัว Ecosystem ของ Apple ได้ไม่ว่าจะเป็น iPad iPhone MacBook แบบนี้ผมก็ใช้บ่อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปเจอกองถ่ายหรือจะไปเจอทีมงานที่ใช้ Apple ทั้งกองอ่ะโอ้ยสบายอันนี้happy เลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะลองแนะนำผ่านการใช้แอป Notability อย่างในตัวแอปเนี่ยมันจะมีเมนูแชร์นะครับผมแล้วผมสามารถเลือกไปที่ Share to แล้วก็เลือกประเภทของไฟล์ที่อยากจะ Export แล้วก็ลักษณะของไฟล์ที่ผมอยากได้นะครับผมแล้วพอเรากด Share Note เนี่ยครับผมมันจะโชว์ขึ้นมาว่าคุณจะแชร์ผ่านอะไร ถ้าสมมติผมอยากจะแชร์ผ่านตัว Hub เนี่ย ผมไปที่ Save to File แล้วมันก็จะขึ้นว่าเฮ้ยคุณอยากเซฟที่ไหน ผมก็ไปเลือกตัวอุปกรณ์ตอนนี้ผมเสียบเสริมขึ้นมานะครับผมหรือว่ากลับกันผมไม่มีตัวนี้ แต่ว่าเพื่อนผมแต่ว่าทีมงานใช้ iPad เหมือนกัน ผมก็กดไปที่ AirDrop แล้วมันก็จะสแกนรอบๆให้ว่ามีใครใช้ Product ของ Apple แล้วส่งต่อได้ ซึ่งจุดแข็งของตัว AirDrop เนี่ยครับผมคือความรวดเร็ว มันส่งไฟล์เร็วมาก เพราะฉะนั้นต่อให้มีรูปประมาณแบบ 3-400 ใบ หรือว่าไฟล์วิดีโอแบบเป็นกิก2กิกแบบนี้มันสามารถส่งได้รวดเร็วไม่มีปัญหา แล้วก็ไม่มีเกิดการ compress ให้ไฟล์มันเสียหาย ตรงนี้คือสุดยอดของ Apple และผมใช้บ่อยมากอันนี้นะครับผมก็สองตรงนี้ครับเป็นตัว File Management ที่ผมบอกว่ามันทำให้การใช้ชีวิตผ่าน Product ของ Apple สะดวกสบายขึ้น
จากที่คุณแบงค์แชร์มานะครับแสดงว่าเราสามารถที่จะบริหารจัดการไฟล์เนี่ยทั้งในรูปแบบของการเสียบ hub นะครับเพื่อเชื่อมโยงไปยัง external ต่างๆรวมถึงอีกแบบหนึ่งนะครับก็จะเป็นการแชร์ไฟล์ผ่าน AirDrop โดยที่ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับใช้เพียงแค่บลูทูธเท่านั้นเองนะครับสำหรับ Apple Device ด้วยกันนั่นเองในส่วนลำดับต่อมานะครับวันนี้นะครับเรามี session พิเศษนะครับในการออกแบบ 3D ผ่าน iPad ด้วยนะครับขอเรียนเชิญคุณโอได้เลยครับ
ครับก็ในการทำ 3D ครับง่ายขึ้นมากเพราะว่ามันมี Apple Pencil ครับมันเป็นตัวช่วยที่ดีมากในการทำ 3D เพราะว่ามันสามารถที่จะแบบจิ้มเข้าไปที่หน้าจอได้เลยเราสามารถกำหนด sizing ได้ทั้งหมดนะครับวันนี้ที่จะทำก็คือจะเป็นโปรแกรม Shape 3D นะครับผม โอเคเราสามารถที่จะแบบลากจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งเพื่อกำหนดขนาดได้ด้วยความแบบแม่นยำมากกว่าเดิมครับจากที่เราจะต้องใช้บนคอมปกติทีนี้พอเราใช้ iPad เนี่ยเราสามารถกำหนดทั้งมุมมองต่างๆแล้วก็ มุมกล้องต่างๆได้ว่าเราต้องการที่จะให้มันเป็นรูปแบบไหนยังไงก็เราสามารถกำหนดไซส์ได้เลยครับโดยที่สามารถคีย์เข้าไปในโปรแกรมได้เลยครับอันนี้ค่อนข้างสะดวกครับ แล้วก็การที่มีปากกามันค่อนข้างที่จะแม่นยำในการที่เราจะวาดอะไรก็แล้วแต่โอเคเดี๋ยวผมจะมาลองสร้างเก้าอี้1ตัวนะครับเพื่อที่จะมาใช้ลงในพื้นที่จริงเวลาที่เราจัดงานอีเวนต์กันนะครับ โอเคเราก็เริ่มจากการกำหนด ขนาดของมันก่อนว่าปกติแล้วเก้าอี้ตัวหนึ่งจะต้องใช้ขนาดเท่าไหร่ โอเคครับนี่ก็เสร็จแล้วครับอันนี้ก็เป็นการทำคร่าวๆครับด้วย Apple Pencil แล้วก็ iPad ครับมันทำให้งานง่ายขึ้นครับในการที่จะทำ 3D ขึ้นมาประมาณหนึ่งครับ
อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับว่าการสร้าง 3D ผ่าน iPad เนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดแล้วนะครับแค่เวลาแป๊บเดียวเนี่ยเราสามารถได้ Object หรือสิ่งที่เราต้องการออกมา 1 ชิ้นได้เลยนั่นเองนะครับวันนี้ขอขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับที่ร่วมแชร์ประสบการณ์การใช้งาน
ขอบคุณครับ
iPad
ขอบคุณครับ
ในส่วนฝั่งของ Production กับทางเรานะครับและนี่ก็คือทั้งหมดในรายการ BizExpert ของเรานะครับในตอนต่อไปครับจะเป็นหัวข้ออะไรและแขกรับเชิญจะเป็นใครสามารถติดตามได้ที่ Facebook Studio 7 รวมถึง YouTube ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับ